สวัสดีครับ พบกับ sportlism อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้เราจะมาพูดถึงประเด็นเด็ดของวอลเลย์บอลหญิงไทยแลนด์ลีกซึ่งผ่านไปเป็นที่เรียบร้อยสัปดาห์หนึ่งครับ จากนี้ไปก็จะหยุดเพื่อทำการแข่งขันวอลเลย์บอลในกีฬามหาวิทยาลัย ก็เราจะมาทำการแข่งขันกันต่อนะครับ อาจจะดูเหมือนชะงักชะงักแต่ว่าถ้าเกิดว่าไม่แข่งไปคือไปแข่งช่วงหลังกีฬามหาวิทยาลัยมันจะไม่ทันก็ต้องแข่งก่อน แล้วก็เก็บจำนวนนัดประมาณได้ประมาณหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ เราจะมาพูดถึงฟอร์มของทีมวอลเลย์บอลหญิงนครนนท์ซึ่งหลายคนมองว่ายังดูมีปัญหานะ <laughs> ถึงแม้ว่าจะได้นครนนท์มาคือในนัดแรกเนี่ยตอนที่เจอโคราชถือว่าทำได้ดีสู้ได้ดี แต่ว่า พอไปเจอทีมอื่นกลับสู้ไม่ไหวนะครับ ซึ่งจริงๆโคราชเนี่ยอาจจะยังดูเหมือนไม่เข้าที่เข้าทาง แต่ว่าด้วยตัวเก่าหรืออะไรต่างๆ เขาก็เริ่มปรับได้ คือถ้าทุกอย่างลงตัวเนี่ยโคราชก็จะน่ากลัว ส่วนทางนครนนท์เนี่ยก็ ด้วยความที่เราจะเห็นได้ว่าในนัดแรกเนี่ยออนุมาเล่นไปประมาณน่าจะประมาณ2เซต2เซตหรือ3เซตผมไม่แน่ใจนะครับ2ก็ถูกเปลี่ยนออกหลายคนก็เลยมองว่าอุ้ยจะไหวหรือเปล่า แต่ด้วยประสบการณ์ของออนอุมานะครับถึงแม้ว่าร่างกายอาจจะยังไม่ไหวหรืออะไรอย่างนี้ ก็สามารถช่วยน้องๆได้ มีการสอนแท็กติกหรืออะไรต่างๆ ด้วยความที่เล่นในเวทีระดับโลกอย่างรัสเซียมาแล้วนะครับ แล้วก็รวมไปถึงเล่นที่ญี่ปุ่นด้วยโอ้โหซึ่งทีมที่เล่นเนี่ยก็ไม่ธรรมดาจนเป็น connection ให้น้องๆเลยสำหรับโอซาก้ามาเวลัสเนี่ยก็ใช้บริการสาวไทยบ่อยๆ อาจจะมีหลังๆเนี่ยไม่มีบ้าง แต่ว่าด้วยประสบการณ์ของออนุมาเนี่ยช่วยได้อยู่แล้ว เป็นโค้ชก็ได้นะครับสอนแท็กติกแล้วก็กระตุ้นทีมหรือว่าอะไรก็ได้ ก็แน่นอนอาจจะมีหลายคนบ่นว่านักกีฬาก็คือออนุมาเนี่ยอาจจะยังไม่ได้หลายก็เลยสงสัยนะครับว่าเกิดอะไรขึ้น เพราะว่าต่อฤดูกาลที่แล้วเนี่ยก็ยังเล่นกันแบบเต็มที่เลย จากการเปิดเผยข้อมูลนะครับแฟนวอลเลย์บอลก็แชร์กันว่าตัวออนอุมาเนี่ยก็คือพักไปนานแน่นอนนะครับเราก็จะได้เห็นแล้วว่าช่วงที่จบการแข่งขันไทยแลนด์ลีกเนี่ยออนุมาก็ไปทำหน้าที่เป็นโค้ชให้กับทางวอลเลย์บอลสาวไทยด้วยเป็นผู้ช่วยโค้ชนะครับดังนั้นออนุมาก็เลยอาจจะไม่ได้ซ้อมส่วนนี้ ไม่แน่ใจว่า 4 เดือนหรือ 6 เดือนนะครับแต่ว่าพักนานมากๆแล้วก็มาซ้อมกับทีมนครนนท์เพียงแค่ 4 วันเท่านั้นดังนั้น ตัวออนุมาอาจจะยังมีปัญหาเรื่องของความฟิตแล้วก็รูปร่างที่อาจจะดู firm น้อยลง คือไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่หรืออะไรเงี้ย ก็คือหลายคนมองว่าก็ดูแลร่างกายให้มัน firm ได้ตอนนี้ก็อาจจะยังขาดความ firm นิดนึง แต่ว่าเชื่อว่าเดี๋ยวด้วยความเป็นนักกีฬาอาชีพนะครับน่าจะประมาณเนี่ยช่วง การแข่งขันกีฬามหาวิทยาลัยออนุมาก็คงจะกลับมาฟิตร่างกาย แล้วก็ทำให้ร่างกาย firm แล้วก็แข็งแรงได้เหมือนเดิม เพราะว่านี่คือรูปร่างแบบนี้จริงๆไม่ได้อ้วนนะครับเพราะว่าผมเคยไปเห็นตัวจริงมาที่บอกไม่ได้อ้วนเลยรูปร่างแบบนี้ แต่อาจจะขาดความ firm นิดนึงก็น้องมีพลังมีความหนักโดยธรรมชาติอยู่แล้ว ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ เดี๋ยวเราจะได้เห็นออนุมาในเวอร์ชั่นที่เราเห็น อันนี้อาจจะดูต่างไปนิดนึง แต่ว่าตบหนักแน่นอน ปัจจุบันออนุมาก็อายุ 39 ปีนะครับ ถือว่าเป็นนักกีฬาที่ดูแลดีมากๆ ดูแลตัวเองดี ในกลุ่ม 7C เนี่ยก็ยังมีที่ยังเล่นกันยาวๆอยู่นะครับ แต่ว่าที่อาจจะหายไปก็คือกัปตันกิฟเนี่ยไปเป็นโค้ชแล้ว ก็เปลี่ยนบทบาทหน้าที่ที่เหลือนี่ก็คือแทบจะอยู่กันครบเลย ไม่ว่าจะเป็นนุสราปลื้มจิต ออนอุมา แล้วก็มาริกานะครับ อย่างอัมพรย่าผานี่ก็ยังถ้ามีช่วงไหนมีโอกาสก็ยังเล่นอยู่เรื่อยๆนะครับยังอยู่ในเวทียังอยู่ในเวทีอาชีพอยู่ เรามาพูดถึงคนนี้นึงครับน้องหยกนันทพัฒน์มูลคำซึ่งหลายคนเป็นห่วงหลังจากที่เล่นไปแล้วก็ ล้มเหมือนบาดเจ็บอะไรต่างๆซึ่ง ก็มันจะมีจังหวะที่ก่อนหน้านี้มีโอกาสเปลี่ยนตัวแล้วไม่เปลี่ยน <laughs> เปลี่ยนแล้วไม่เปลี่ยนคือมันต้องมีเหตุอะไรบางอย่างนะครับเหมือนกับว่าทางกรรมการเนี่ยอาจจะแบบยังไม่ให้หรืออาจจะเปลี่ยนครบ6คนหรือ6เปลี่ยนใช้โควต้าครบไปแล้วหรือไม่อันนี้ไม่แน่ใจนะครับแต่ว่า อาจจะไม่ใช่แต่จังหวะหรือว่าอะไรมันยังไม่ได้นะครับหรือตัวหยกเองอาจจะมองว่าตัวเองยังไหวอาจจะเป็นกรณีหลังก็ได้ซึ่ง หยกก็เล่นไปอีกสักพักหนึ่งจนล้มลงไปซึ่งหลายคนบอกว่าอุ้ยจะเจ็บหนักหรือเปล่าแต่หลายคนก็คงจะทราบแล้วล่ะเพราะว่าทางสโมสรเขาก็แจ้งออกมาแล้วว่าเป็นตะคริวแล้วรวมไปถึงตัวน้องเนี่ยมีการพูดคุยกับแฟนวอลเลย์บอลในสนามก็มีการถามไถ่กันเป็นตะคริวนะครับแต่แน่แหละ คนก็เป็นห่วงเลยว่าเว้ยแสดงว่าร่างกายล้าคือช่วงนี้เนี่ยเขาก็คัดกีฬามหาวิทยาลัยกันด้วยนะครับดังนั้นนักกีฬาโดยเฉพาะนักกีฬาที่ยังรุ่นยังเรียนมหาวิทยาลัยอยู่ก็ เดินสายเล่น2ทัวร์นาเมนต์พร้อมกันเลยก็คือ กีฬามหาวิทยาลัยเป็นช่วงคัดนะครับของบางภาคแล้วก็วอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีก ซึ่งพอจบการคัดแล้วเนี่ยเดี๋ยวสัปดาห์หน้าจะเป็นการเข้าสู่การแข่งขันกีฬามหาวิทยาลัยแบบรอบประเทศเต็มตัวนะครับ ดังนั้นก็ไม่มีปัญหาอะไรสำหรับน้องหยกช่วงนี้หลายคนก็จับตานะครับเพราะว่าอยากจะให้น้องติดทีมชาติผมก็อยากจะให้น้องติดเช่นกันเพราะว่าน้องเนี่ยก็รุ่นเดียวกับยูฟ่านะครับความสามารถไม่ต่างกันแล้วเป็นคนที่ไม่รู้ไปเอาแรงมาจากไหนนะครับเห็นตัวเล็กๆนี่ตบหนักเหลือเกิน ครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถเป็นวิธีด้านล่างได้เลยนะครับขอบคุณครับ